สวัสดีลูกเพจอีจันนะครับผม วันนี้เรามีบุญมาฝากทุกท่านอีกแล้วครับผมวันนี้เราอยู่กันที่วัดเกาะสุวรรณารามนะครับ
ครับนิมนต์พระพุทธเจ้าครับขึ้นโต๊ะนะครับ
อ่าเดี๋ยวลูกเพจคนไหนเข้ามาแล้วมาเช็คภาพเช็คเสียงกับผมก่อนนะครับ
โต๊ะโต๊ะละแปดองค์นะครับ นะครับโต๊ะละแปดองค์นะครับพระพุทธเจ้า
วันนี้เห็นบรรยากาศแบบนี้นะครับแน่นอนครับวันนี้เรามาถวายเพล กับพระใหม่นะครับที่เพิ่งจะ
นิมนต์
บวชเพิ่งจะอุปสมบท
พี่เลี้ยงนะครับ
ไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เองนะครับ อ่าลูกเพจคนไหนเข้ามาแล้วก็เช็คภาพเช็คเสียงกับผมนิดนึงนะครับภาพชัดไหมเสียงชัดไหมนะครับ อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาต ผมก็จะเช็คของผมด้วย นะฮะ อ่า
ครับนิมนต์พระพุทธเจ้าครบนะครับนิมนต์พระพุทธเจ้านั่งให้ครบก่อนนะครับ
สวัสดีลูกเพจทุกคนที่เข้ามานะครับ เช็คภาพเช็คเสียงกับผมไปก่อนนะครับ
โต๊ะละแปดนะครับ เดี๋ยวจะได้กล่าวคำถวายทานนะครับ
อ่าโอเคผมเช็คแล้ว ภาพดีเสียงดีโอเค จะเล่าให้ทุกคนฟังต่อนะครับคือ
เชิญครับเชิญนั่งนะครับเดี๋ยว
เมื่อ วัน
จะให้เจ้าภาพนะครับได้
วันไหนนะวันเสาร์เนาะ
กล่าวคำถวายทานนะครับ
ที่ผ่านมา ทางเพจอีจันเราได้เป็น เจ้าภาพนะครับ
นิมนต์เลยครับ
อุปสมบท
เจ้า
หมู่นะครับพระทั้งหมด ห้าสิบเจ็ดรูปนะครับในโครงการอุปสมบทเฉลิมพระเกียรตินะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะครับ
โต๊ะละแปดนะครับ
ในวันที่จะ
ที่ไม่ครับอาจารย์
ถึงวัน เฉลิมพระชนมพรรษาท่านในวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับก็ทางเพจอีจันก็เป็นเจ้าภาพนะครับร่วมกับทางมูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรีนะครับ แล้วก็เมื่อวานนี้นะครับก็ได้มีการ นิมนต์พระใหม่นะครับไป ร่วมพิธีที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือว่าวัดพระแก้วนะครับวันนี้ทางเพจอีจันแล้วก็ทางมูลนิธิปวีณาหงสกุลนะครับก็ได้มา ถวายเพลนะครับถวายโต๊ะจีนเพล
นะครับ
ให้กับ พระใหม่ทั้งห้าสิบเจ็ดรูป กันอีกครั้งนะครับก็นี่นะครับก็เป็นชมหน้าที่ใครที่เป็นญาติๆของ พระพระใหม่เหล่านี้นะครับก็ทุกคนก็จะได้เห็นว่าโอเคมี
ผมนะครับ
ชีวิตความเป็นอยู่กันยังไงบ้างนะครับอย่างที่เราเห็นเมื่อเช้านี้ตอนที่ผมมาถึงที่วัดเนี่ยพระใหม่ทั้งหมดนะครับก็ กำลังเจริญพระพุทธมนต์ปฏิบัติกิจของสงฆ์นะครับ
เดี๋ยว ประกาศนะครับเดี๋ยวเราถวายทานก่อนนะครับ
อยู่ด้านบนศาลาการประเรียนนะครับก็มีการเดินจงกรมนะครับมีการสวดมนต์นะครับ
วันนี้ทางเจ้าภาพนะครับก็คือพระท่านปวีณาหงสกุลนะครับ
นี่นะครับ
อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
พระทุกรูป ดูมี
ประธานมูลนิธิปวีณาเพื่อเด็กและสตรี
สีหน้าอิ่มเอมนะครับทุกคนรู้สึกว่า
พร้อมด้วยคุณชนรงค์สกุลอดีตสมาชิกสภากรุงเทพมหานครเขตสายไหม
ได้ได้บวชมา หลายวันแล้วเนี่ยก็มีความสุขกันทุกคนนะครับ
คุณเอกภาพหงสกุลนะครับอดีตสมาชิก
แล้ววันนี้ก็จะมี
สภาเขตสายไหม
โต๊ะจีนนะครับจากทางมูลนิธิปวีณาแล้วก็เพจอีจันนะครับที่ร่วมกันมาเพื่อที่จะมา
พร้อมด้วยคณะนะครับของ
ถวายเพลกันตรงนี้เพื่อ
มูลนิธิปวีณาหงสกุลพระเอกสตรี
รับบุญด้วยกันนะครับก็เดี๋ยวผมไลฟ์สดให้ทุกท่านทุกท่านได้เห็นกันด้วยนะครับแล้วทุกคนก็
นะครับ ประธานคุณแม่ คุณธิดานามวงศ์นะครับ
อนุโมทนาบุญไปด้วยกันนะครับนี่นะครับมีกลุ่มของ
คุณสมปรารถนานามวงศ์ผู้บริหารเพจจันทร์
น้องเนนด้วยนะครับนี่น้องเนน
พร้อมด้วยคณะ นะครับทีมงานของเพจจันทร์
น้องเนนก็เดี๋ยว
แล้วก็
รับถวายเพลตรงนี้ไปด้วยพร้อมๆกันนะครับ นะครับการอุปสมบทหมู่ครั้งนี้นะครับเพจอีจันนะครับได้ร่วมกับร่วมกับวัดเกาะสุวรรณารามนะครับในการ
ครับเดี๋ยว เรามาถวายทานก่อนนะครับเราเป็นเจ้าภาพหลักใหญ่นะครับ
จัดการอุปสมบทหมู่ขึ้นนะครับมีพระสงฆ์ที่มา ร่วมเนี่ยทั้งหมดห้าสิบเจ็ดรูปนะครับ
ครับ พร้อมนะครับ
ที่มา
ครับตั้งนะโมสามจบนะครับเดี๋ยวเราคุณคุณชวดลกัน
ร่วมอุปสมบทนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะเริ่มถวายกันละ
ครับพร้อมไหมครับตั้งนะโมสามจบพร้อมกันเลยนะครับ
ครับทุกท่าน ฟังไปพร้อมๆกันนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมะยังภันเต ภัตตานิ สปริวารานิ ภิกขุสังฆสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร พร้อมทั้งสิ่งของ อันเป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ภัตตาหาร พร้อมทั้งสิ่งของ อันเป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรือง ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ
นะครับก็ลูกเพจทุกคนก็ร่วมกัน ท่องไปด้วยกันนะครับแล้วก็
นมัสการกราบเรียนเชิญพระภิกษุสามเณร
อนุโมทนาบุญไปด้วยกันนะครับ
และท่านผู้มีบุญทุกท่านร่วมกันบูชาข้าวพระและพิจารณาอาหารโดยพร้อมเพรียงกันพระพุทธเจ้าข้า ตั้งนะโมตัสสะสามหน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมัง สูปพยัญชนะสัมปันนัง สาลีนัง โอทะนัง พุทธกังวรัง พุทธัสสะ ปูเชมิ ปฏิสังขายโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิ เราย่อมพิจารณาโดยแยบคายแล้ว ฉันบิณฑบาต เนวทวายะ ให้เป็นไปเพื่อความเพลิดเพลิน สนุกสนาน นะมาทายะ ไม่ให้เป็นไปเพื่อความเมามัน เกิดกำลังพลังทางกาย นะมันนนายะ ไม่ให้เป็นไปเพื่อประดับ นะวิภูสนายะ ไม่ให้เป็นไปเพื่อตกแต่ง ยาวะเทวะ อิมัสสะ กายสะทิติยา แต่ให้เป็นไปเพื่อความตั้งอยู่ได้ แห่งกายนี้ ยยาปนายะ เพื่อความเป็นไปได้ของอัตภาพ วิหิงสุปรติยา เพื่อความสิ้นไป แห่งความลำบากทางกาย ธรรมจริยา นุขหายะ เพื่ออนุเคราะห์ แก่การประพฤติพรหมจรรย์ อิติอุลานันจเวทนัง ปฏิหังขามิ ด้วยการทำอย่างนี้ เราย่อมระงับเสียได้ ซึ่งความทุกขเวทนาเก่า คือความหิว
คือความหิว
ณวันจะเวทนัง
ณวันจะเวทนัง
ณอุปาเทสามิ
ณอุปาเทสามิ
และไม่ทำทุกขเวทนาใหม่ให้เกิดขึ้น
และไม่ทำทุกขเวทนาใหม่ให้เกิดขึ้น
จัตราจะเม
จัตราจะเม
ภวิสติอนวัชตา
ภวิสติอนวัชตา
จักขาสุวิหารโรจาติ
จักขาสุวิหารโรจาติ
อันหนึ่ง
อันหนึ่ง
ความเป็นไปโดยสะดวกแห่งอัตภาพกายนี้
ความเป็นไปโดยสะดวกแห่งอัตภาพกายนี้
ความเป็นผู้หาโทษมิได้ด้วย
ความเป็นผู้หาโทษมิได้ด้วย
และความเป็นอยู่โดยผาสุกด้วย
และความเป็นอยู่โดยผาสุกด้วย
จักมีแก่เราดังนี้
จักมีแก่เราดังนี้
เสสังมังคลายาจามิ
เสสังมังคลายาจามิ
ยะถาวาริปหาปุรา ปริปุเรนติสาครัง
ปริปุเรนติสาครัง
พ่วงน้ำที่เต็มไปด้วยน้ำ
พ่วงน้ำที่เต็มไปด้วยน้ำ
ย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้
ย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้
ฉันใด
ฉันใด
เอวะเมวะอิโตทินัง
เอวะเมวะอิโตทินัง
เปตานังอุปกัปปติ
เปตานังอุปกัปปติ
ทานที่ท่านให้แล้วแต่โลกนี้
ทานที่ท่านให้แล้วแต่โลกนี้
ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้
ย่อมสำเร็จแก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้
ฉันนั้น
ฉันนั้น
อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง
อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง
ขิปปเมวสมิชฌตุ
ขิปปเมวสมิชฌตุ
ขออิทธิผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว
ขออิทธิผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว
จงสำเร็จโดยพลันทันที
จงสำเร็จโดยพลันทันที
สัพเพปุเรนตุสังกปา
สัพเพปุเรนตุสังกปา
ขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่
ขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่
จันโทปนะระโสยถา
จันโทปนะระโสยถา
เหมือนพระจันทร์วันเพ็ญ
เหมือนพระจันทร์วันเพ็ญ
มณิโชติระโสยถา
มณิโชติระโสยถา
เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี
เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี
สัพพีติโยวิวัชชันตุ
สัพพีติโยวิวัชชันตุ
โร ความจันไรทั้งปวงจงบำราไป
ความจันไรทั้งปวงจงบำราไป
สัพพโลโควินาศตุ
สัพพโลโควินาศตุ
โรคทั้งปวงของท่านจงหาย
โรคทั้งปวงของท่านจงหาย
มาเตภวัตวันตรายโย
มาเตภวัตวันตรายโย
อันตรายามีแก่ท่าน
อันตรายามีแก่ท่าน
สุขีทีฆายุโกภวะ
สุขีทีฆายุโกภวะ
ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน
ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน
สุขีทีฆายุโกภวะ
สุขีทีฆายุโกภวะ
ท่านจงเป็นผู้มีความสุขอายุยืน
ท่านจงเป็นผู้มีความสุขอายุยืน
อภิวาทนสีลิสะ
อภิวาทนสีลิสะ
นิจจังวุธาปจายโน
นิจจังวุธาปจายโน
จัตตารโอธรรมาวัฏันติ
จัตตารโอธรรมาวัฏันติ
อายุวันโนสุขังพรัง
อายุวันโนสุขังพลัง
ธรรมสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละ
ธรรมสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละ
ย่อมเจริญแก่ผู้มีปกติไหว้กราบ
ย่อมเจริญแก่ผู้มีปกติไหว้กราบ
มีปกติอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ
มีปกติอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ
ภวตุสัพพมังคลัง
ภวตุสัพพมังคลัง
ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน
ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน
ราคันตุสัพพเทวตา
ราคันตุสัพพเทวตา
ขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน
ขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน
สัพพพุทธานุภาเวนะ
สัพพพุทธานุภาเวนะ
ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง
ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง
สัพพธัมมานุภาเวนะ
สัพพธัมมานุภาเวนะ
ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมเจ้าทั้งปวง
ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมเจ้าทั้งปวง
สัพพสังฆานุภาเวนะ
สัพพสังฆานุภาเวนะ
ด้วยอานุภาพแห่งพระสังฆเจ้าทั้งปวง
ด้วยอานุภาพแห่งพระสังฆเจ้าทั้งปวง
สัทธาโสธีภวันตุเต
สัทธาโสธีภวันตุเต
ขอความสวัสดีทั้งหลาย
ขอความสวัสดีทั้งหลาย
จงมีแก่ท่านทุกเมื่อ
จงมีแก่ท่านทุกเมื่อ
สาธุ
สาธุ
สาธุ สาธุ
นะครับเดี๋ยวเรียนเชิญทางพระท่านปริญญาสกุลนะครับแล้วก็คุณสมบัตินาพร้อมด้วยคณะนะครับ
นะครับก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ทางพี่จันของเรานะครับกับท่านปวีณาหงสกุลนะครับก็เดี๋ยวจะ
ร่วมกันนะครับประเคน ภัตตาหารแด่พระคุณเจ้านะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับทาง
ร่วมกันประเคนอาหารให้กับพระใหม่ทั้งห้าสิบเจ็ดรูปณตรงนี้นะครับ
คณะ นะครับ นะครับของท่านท่านปวีณาหงสกุล
เฮ้ย
นะครับทีมงานของท่านของคุณสมบัตินานาวงศ์นะครับผู้บริหารเพจจันทร์นะครับก็
อ่านะครับ อาหารวันนี้นะครับก็เป็นโต๊ะจีนนะครับทางเราก็จะ
ร่วมกันนะครับประเคนอาหาร
ทาง วันนี้ปวีณาก็จัดการมานะครับ
นะครับแด่พระคุณเจ้านะครับวันนี้
มีพี่จันเราก็มาร่วมนะครับก็มีการยก
ท่านได้
นี่นะฮะ
เป็นเจ้าภาพนะครับในการ ถวายพระทหารเพล นะครับแด่พระคุณเจ้า นะครับ ทางทีมงานนะครับพระท่านผู้บริหารสกุลอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
นี่นะครับ พระใหม่ทั้งหมดห้าสิบเจ็ดรูปอย่างที่เราบอกนะครับก็
ประธานมูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กสตรีนะครับ
รวมอุปสมบทกันมาในโครงการ
พร้อมด้วยคุณสมบัติหงสกุลอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตสายไหม
อุปสมบทเฉลิมพระเกียรตินะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
ภาพหงสกุลนะครับสมาชิกอดีตสมาชิกสภาเขตสายไหม
ก็ทางอีจันกับ เป็นเจ้าภาพร่วมกับทางวัดเกาะสุวรรณารามนะครับแล้วก็มีมูลนิธิปวีณาหงสกุลเนี่ยก็
พร้อมด้วยคณะนะครับ แล้วก็ทาง ทีมงานนะครับ
เป็นผู้ support อีกชั้นหนึ่งด้วยนะครับ
คุณปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กสตรี
ช้าๆช้าๆใจเย็น
คุณสมบัตินาวงศ์นะครับผู้บริหารเพจอีจันพร้อมด้วยคณะ
อ่านะครับนี่ก็
ทางเพจอีจันนะครับวันนี้
ทางพี่จันนะครับพี่ปิ๊กแล้วก็
ได้เป็นเจ้าภาพในการถวายพระทหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์
พี่ปิ๊กปวีณานะครับแล้วก็ทาง
นะครับ
พี่
ทั้งหมดก็นับกันนะครับก็ประมาณ
เอกภาพ หงสกุลนะครับพี่เอสนะครับ
รูปนะครับ
น้องชายของพี่
ก็ขอเชิญนะครับร่วมกัน
ของคุณปวีณานะครับก็มา
นะครับประเคนแด่พระพุทธเจ้าได้เลยนะครับ
ร่วมกันถวายนะครับ อ่านี่นะครับก็ เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาที่พระใหม่ทั้งห้าสิบเจ็ดรูปนะครับก็จะฉันเพลกันแล้วนะครับตอนนี้เราก็ถวายเรียบร้อยแล้วขอบคุณทุกคนที่ติดตามไลฟ์นี้กันมาตั้งแต่แรกขอให้ทุกคนได้รับบุญนี้ไปพร้อมๆกันนะครับขอบคุณทุกคนที่อนุโมที่อนุโมทนาบุญกันเข้ามาแล้วก็ ร่วมกันอนุโมทนา ทั้ง ตั้งแต่เริ่มโครงการนี้มาจนถึงตอนนี้นะครับบวชสำเร็จแล้วห้าสิบเจ็ดรูปนะครับแล้วก็ <coughs> วันนี้ก็มาถวายเพลกัน นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันมานะครับวันนี้เป็นช่วงเวลาที่พระท่านจะฉันและผมก็ขออนุญาต เดี๋ยวผมจะจบไลฟ์นี้เท่านี้ก่อนนะครับก็ให้ ทางพระใหม่ทั้งหมดได้ได้ฉันเพลกันไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีคอนเทนต์อะไรน่าสนใจติดตามกันได้ที่หน้าเพจอีจันนะครับขอบคุณทุกคนครับ สวัสดีครับ นะครับ มีเอาอีกอย่างหนึ่งปัญหาอีกอย่างหนึ่งคือฝนตกลงมานะครับเดี๋ยวผมผมยังไม่ได้จบเมื่อกี้จะบอกว่าจะจบแต่ยังไม่ได้จบ ก็นี้นะครับก็อย่างที่เห็นนะครับ เราปล่อยให้ท่านได้ฉันเพลกันไปนะครับอ๋อเลยเลยยังไม่ได้ประเคนเหรอ ประเคนแล้ว นะครับเพื่อนก็จะเห็นว่ามีฝนโปรยปลายลงมานะครับแต่ว่าเราก็ยังถวาย กันได้นะครับโอ้โทรศัพท์ลงโทรศัพท์ ฝนหยดลง ลูกเพจผมต้องจบไลฟ์จริงๆแล้ว เพราะว่าฝนตกใส่แล้วโอเค ขอบคุณลูกเพจที่ติดตามกันมาตั้งแต่แรกครับสวัสดีครับ